สวัสดีครับพี่น้องชาวระยองทุกท่าน วันนี้รายการนายกวรวิทย์พบประชาชนกลับมาพบกันอีกครั้ง เพื่อให้พี่น้องได้สื่อสารกับท่านนายกวรวิทย์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แต่เอ๊ะ แล้วเราจะสื่อสารกันด้วยวิธีไหนดีล่ะ ง่ายๆครับ เพียงแค่ทุกท่านเห็นไมโครโฟนตัวนี้ที่ไหน กวักมือเรียกเราเข้าไป แล้วถามคำถามที่อยากรู้ หรือข้อสงสัยต่างๆ ที่ต้องการคำตอบจากเทศบาลนครระยอง แค่นี้ท่านนายกคนเก่งของเราก็จะรีบไปตอบคำถามให้กับพี่น้องชาวระยองทุกท่านได้รับรู้ และคลายข้อสงสัยกันอย่างทั่วถึงครับ
ท่านนายกคะเดี๋ยวนี้เด็กนักเรียนติดเกมกันเยอะมากไม่ทราบว่าทางเทศบาลน่ะมีกิจกรรมอะไรให้เด็กนักเรียนทำกันบ้างคะเพื่อไม่ให้เด็กหันไปเล่นเกมกันเยอะขึ้นนะคะ
เรื่องเด็กติดเกมนี่ก็เรื่องเป็นปัญหาที่ว่าก็เรียกเป็นปัญหาในยุค โลกออนไลน์นะครับ ก็เรียกยุคดิจิตอลยุค ก็เรียกโลกาภิวัตน์ การสื่อสารเข้ามารวดเร็วเกินไปทำให้เด็กเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์ในการเอาไปทำให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นไปติดเกมอันนี้เราก็เป็นห่วงนะครับ เทศบาลของเราก็พยายามจัดกิจกรรมนะครับ มีหลายกิจกรรมเลยที่สวนศรีเมืองเนี่ย กิจกรรม Play and Learn เพลินวันอาทิตย์เนี่ยแล้วก็ที่ทุกวันอาทิตย์สิ้นเดือน ที่ห้องหน้าห้องสมุดนะครับแล้วก็กิจกรรมคิด and Do นะครับแล้วก็ Happy Book Day อะไรพวกนี้พยายามเราพยายามจะจัดกิจกรรมพวกนี้เพื่อเชิญชวนให้น้องๆเยาวชนเด็กนักเรียนเนี่ยมาแสดงออกมาเล่นกิจกรรมที่หน้าห้องสมุดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับแล้วแถมมีรางวัลกลับไปบ้านด้วยแล้วเกิดความรู้แล้วเกิดความเข้าใจว่าชีวิตเนี่ยมันต้องเรียนรู้ด้วย ตำราต่างๆนะครับถ้าเกิดไปหลงในเกมซะมากแล้วเนี่ยจะทำให้เด็กเนี่ยเสียอนาคตแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยากจะฝากผู้ปกครองนะครับช่วยกันกวดขันด้วย อย่าไปเกรงใจหรืออย่าไป แบบสงสารบุตรหลานว่าเดี๋ยวไม่ได้เล่นเกมแล้วเด็กจะไม่พอใจต้องเข้าใจนะพยายามอธิบายให้แกเข้าใจว่าเกมเนี่ยเล่นได้เป็นระยะเวลาแค่ช่วงสั้นๆอย่าไปเล่นนานจนเกินไปแล้วจะเสียสุขภาพเสียเรื่องการเรียนเสียอะไรต่างๆหลายๆอย่างเลยนะครับก็ฝากผู้ปกครองไว้ด้วยกันแล้วกันครับ
มีคำถามอะไรจะฝากถึงท่านนายกไหมคะ
ก็มีครับ ก็เท่าที่ทราบ โรงเรียนของในส่วนของเทศบาลเนี่ยไม่ทราบท่านนายกมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับด้านการส่งเสริมคุณธรรมให้กับเยาวชนหรือเด็กๆบ้างครับ
คือในด้านคุณธรรมเนี่ยจริงๆแล้วเราเน้นมากๆเลย ในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครระยองของเราเนี่ย นโยบายของเราคือ คุณธรรมนำการศึกษานะครับผมคิดว่าถ้าเด็กมีคุณธรรมที่ดีแล้วเนี่ยผมคิดว่าอนาคต เด็กเหล่านี้จะเป็นคนดีนะครับและสามารถไปพัฒนาสังคมให้ต่อไปอย่างยั่งยืนได้คุณธรรมนี่บางครั้งมันก็เป็นรูปธรรมนะ มันเป็นนามธรรมที่ว่าทุกคนต้องมีอยู่ในใจอ่ะ เช่นว่าต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม มากกว่าประโยชน์ส่วนตน รู้จักการช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นคุณธรรมนะครับต้องฝึกปฏิบัติอยู่เรื่อยๆอย่างบางโรงเรียนเนี่ยในสังกัดเทศบาลนครระยองบางโรงเรียนก็จัดกิจกรรมทุกวันพระให้เด็กรู้จัก ทำบุญใส่บาตรในวันพระนะครับ และทำกิจกรรม ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระ แล้วก็นั่งสมาธิอันนี้ทำให้เด็กเกิดมีความก็เรียกมีสมาธิที่ดี นะครับแล้วก็มีรู้จักการคัดแยกขยะในโรงเรียนการคัดแยกขยะในโรงเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าเป็นการสร้างสังคมที่ดีให้ เป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคมนะครับอันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ว่า โรงเรียนของเราได้จัดสร้างขึ้นอีกมากมายนะครับ
เอาละครับ พอหอมปากหอมคอกันไปสำหรับ 2 คำถามประจำวันนี้ ที่น่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างมากสำหรับพี่น้องชาวระยองอย่างพวกเรา และครั้งต่อไปเราจะไปกันที่ไหนนั้น อย่าลืมติดตามกันนะครับ อ๋อ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมว่าเห็นไมโครโฟนตัวนี้ที่ไหน เตรียมคำถามเอาไว้ แล้วมาถามกันในรายการนายกวรวิทย์พบประชาชนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ